ตอนนี้ถึงวัดสอนประชารามแล้วนะคะ เรากำลังกระทอดกฐินนี่นะคะ วัดสอนประชาราม อ่ะ ตรงนี้หน่อยยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้พี่อุ๋ย มา ยืน ตรงนี้นี่ ยืนเลยเร็วๆมันร้อนเดี๋ยวไม่สบาย มีแต่คนกลัวแดดมีแต่คนเป็นไข้ มีแต่คนเป็นไข้ กลัวแดด วิดีโอด้วย วิดีโอด้วย สวัสดีนะคะ
1 2 3
เงียบไปถือต้น แดดร้อนจัดเลยนะคะแต่สายบุญนะใจสายบุญ ไป อันนี้หลวงปู่นะคะหลวงปู่ลีกับ ยาคูเอกนะคะวัด บ้านนาอ้อยนะคะ ดอกไม้ไปไทย ไปไทย
1 2
น้อยหน่อยเนาะ น้อยหน่อยเนาะ
โอเคอาทีนี้ยุ ให้คู่เพื่อนแบบนี้ คู่ ขยับ
มือที่สามไปสักก่อนเด้อ อันนี้วัดหลวงปู่ลีนะคะ ลูกพระ น้อย มีแต่ไทยแขกบ่มีไทยบ้าน
เชิญเด้อพี่น้องป้องไปให้เฮาไปเสี่ยวต้นเอากันไปแห่กันไปได้
กินแล้ว กินมาจากวัดโพชัยแล้ว
ไปแห่น้ำกันตั้งทางเข้าบ้าน
ถ้าเลิก อันขี่กระเทอ ขี่เสลด
เออมันเป็นตะเล
ให้บ้านนอกเอิ้นขี่กระเทอ
เดี๋ยว ไอจนอัน
กฐินนะคะวัดหลวงปู่ลีนะคะ ก็ศรัทธาเยอะแยะมากมาย วันนี้เราก็ มาร่วมนะคะวันนี้ก็5วัดเลยนะคะที่เราจะไป นี่วัดหลวงปู่ลีนะคะสอนประชาราม ขันบักเมงท่านสวยมากตอนนี้กำลังเตรียมขบวนแห่กฐินอยู่นะคะ คุณแม่ก็ไม่ค่อยสบายนั่งรอในศาลานะรอ ขบวนกฐินมาอากาศในวัดก่อนเนาะ ดูบรรยากาศในวัด กฐิน ในหลวงปู่ลีค่ะ หลวงปู่ลีมีก็จะมีไข่มีป้าย ผูกแขนให้กับ สายบุญที่มาร่วมบุญนะคะ สายบุญที่มาร่วมบุญ
ขี่มาขี่มาบ่ทันบ่ทัน อ้าวกึบกึบ
1 2 3 โล 1 โล 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เพิ่มอีก ทดสอบ 1 2 3 4
โอ้ อาวาสวัดสอนประชารามแห่งนี้ได้น้อมนำมาเข้าสู่ศาลาการประเรียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยในการครั้งนี้ ซึ่งเราท่านทั้งหลายได้มีจิตเลื่อมใส ได้มีโต๊ะหมู่บูชา